สวัสดีครับแฟนคลับลุงดิษฐ์ครับ กรณีพรรคประชาชน พายเรือให้โจรนั่ง สนับสนุน อนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อหวังผลให้ตามทำตามข้อตกลงที่เสนอไป ก็คือ ที่แรกเป้าหมายแรกลุงดิษฐ์ก็มองว่าคิดถูก แต่แค่ว่ายังไม่รอบคอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงบอกว่ายังไม่รอบคอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุผลก็เพราะว่า เกมเคาะกะลาเนี่ย ก็คือเป็นเกมที่ว่าให้อนุทิน เนี่ยเป็นนายกเนี่ย ก็สร้างความดีอกดีใจให้กับพรรค ภูมิใจไทย นะครับก็เป็นการเคาะกะลาว่าเฮ้ยพรรคประชาชนสนับสนุนแล้ว ก็ทางนู้นก็กระเฮี้ยนกระหือรือดีอกดีใจ สองก็เป็นเกมดึงงูเห่าออกจากรูเพื่อจะได้รู้ว่าไอ้พวกนักการเมืองที่พลิกไปพลิกมาไม่มีอุดมการณ์เนี่ยมีใครบ้าง และสามเป็นการกดดันให้ พรรคเพื่อไทยยุบสภาซึ่ง พรรคประชาชนก็มีแต่ได้กับได้เพียงแต่กรอบเวลามันสี่เดือน แต่คราวนี้ปัญหาที่ตามมาวันนี้ ในรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บอกว่า นายกรักษาการ มีอำนาจยุบสภาได้หรือไม่ได้แต่นักกฎหมายกลับตีความเป็นสองทางอีกทางบอกยุบได้อีกทางบอกยุบไม่ได้ ปัญหาคือวันนี้ผิดแผนของพรรคประชาชนแล้วจะแก้ยังไง พรรคประชาชนจะแก้ยังไงครับผิดแผนไปแล้วครับ ถ้าหากว่ายุบสภาไม่ได้ครับ คุณยังจะยืนยัน เอ็ม โอ เอ อยู่นั้นไหม คุณยังจะยืนยันที่จะยกมือ หรือว่าคุณจะยืนยันที่จะพายเรือให้โจรนั่งอยู่ไหม อันนี้พรรคประชาชนต้องกลับไปคิดแล้วนะครับ เพราะวันนี้ผิดแผนไปแล้วนะครับแผนข้อที่หนึ่งคุณสำเร็จ แผนข้อที่สองคุณสำเร็จแต่แผนข้อที่สาม ที่เป็นการกดดันให้พรรคเพื่อไทยยุบสภาเนี่ยแล้วเขาก็ยุบแล้วด้วยแต่ผลออกมาคือ ไม่มีสัญญาณตอบรับ ก็คือยังไม่มีการลงพระปรมาภิไธย ยังไม่มีการ มีราชโองการอะไรกลับมา ซึ่งผิดปกติ ผิดปกติจากที่เราเคยเห็นมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ พรรคประชาชนจะแก้ปัญหานี้ยังไง ผมถามคำที่ถ้าวันหนึ่งวันใดเนี่ยนายอนุทินและก็มีสสคนอื่นไหลเข้ามาในพรรคเรื่อยๆโดยนายอนุทินก็พูดเหมือนสไตล์เดิมๆก็คือว่าผมไม่ได้ยุ่งผมไม่ได้อะไรเขาเห็นว่าเรามีอุดมการณ์เดียวกันและอยากผลักดันให้รัฐบาลมีเสถียรภาพ เขาก็เลยมาขอเข้าร่วมรัฐบาลซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ถามว่าวันนั้นพรรคประชาชนจะรับผิดชอบอย่างไร ผมแค่ตั้งคำถามนะยังไม่ได้ถึงขนาดว่าจะตัดขาดจากพรรคประชาชนแต่ตั้งคำถามนี้ แต่อีกทางเลือกหนึ่ง พรรคประชาชนยืนยันเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองว่า มันเป็นลักษณะเป็นการเอามาตรานี้มากลั่นแกล้งกันทางการเมือง แต่ยังไม่ทันไรเลย พรรคภูมิใจไทย ส่งคนไปร้องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองภูมิธรรมแหละ นี่ขนาดเริ่มจะจัดตั้งรัฐบาลนะไอ้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ พรรคประชาชนยืนหยัดมาตลอดว่าอย่าเอามาใช้ในการกลั่นแกล้งกันทางการเมือง อย่ามาเป็นช่องทางแนวทางแบบนี้ และพยายามที่จะหาทางนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาตลอด แต่แค่ลง เอ็ม โอ เอ ได้แป๊บเดียวพรรคภูมิใจไทย กลับไปแจ้งมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแหละซึ่งเนี่ยเจตนารมณ์ไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะ เอ็ม โอ ยู ยังฉีกทิ้งได้ ฉีก เอ็ม โอ เอ ไปเลยครับ ก็คือวันโหวตไม่ต้องไปโหวตอนุทินครับ อ้างไปเลยครับ แนวทางของพรรคคุณมีปัญหา ในเมื่อเจตนารมณ์ของพรรคประชาชน เกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ให้ไปแจ้งความไม่ให้ไปเอาผิด ไม่ให้ไปใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองการแก้ไขคุณกลับทำแบบนี้ฉีก เอ็ม โอ เอ ไปเลยครับ ก็คือถึงเวลาโหวตไม่ต้องไปโหวตครับ ผมคิดอย่างนี้นะแต่พรรคประชาชนคุณกล้าทำปะ